สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้นะครับ ขออนุญาตมานะครับไลฟ์สดสำหรับ คันสีขาวๆด้านหน้านี้นะครับให้ท่านผู้ชมที่รอติดตามอยู่ได้รับชมกันนะครับสำหรับ Ford นะครับต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของ <laughs> ก็ว่าได้นะครับสำหรับด้านหน้าของเราก็คือตัว Ford Ranger ตัวนี้จะเป็นตัว Wildtrak นะครับเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีซึ่งต้องบอกว่า เทอร์โบคู่นะครับ รุ่นสุดๆของกระบะ เมืองไทยในปัจจุบันนะครับรองจาก Raptor ก็ตัวนี้แหละครับผม ให้ดูความหล่อกันนะครับ แชร์ด้วยครับสำหรับ เข้ามารับชม ลานี้นะครับ สวยจริงๆครับคันนี้นะครับขอบพระคุณพี่ทศนะครับผมพี่แม็กซ์นะครับ ให้ดูความหล่อนะครับของสำหรับ Ford Wildtrak จริงๆสีขาวนี่สวยนะผมว่า คือเป็นกระบะที่แต่งหล่อที่สุดแล้วนะครับในตลาดเมืองไทยตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนล้อหรือไม่เปลี่ยนล้อจะติดซุ้มหรือติดสติกเกอร์ต่างๆก็ หล่อสุดๆแล้วครับตอนนี้นะครับ บางยี่ห้อก็พยายามทำให้คล้ายๆแต่ก็ยังไม่ดุแล้วก็ไม่หล่อเท่า Ford Ranger นะครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะ23 ท่านแล้วนะครับ โอเคนะครับ ครับ ก็สวัสดีเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์มาพร้อมกับรถยนต์สวยๆอีกเช่นเคยครับเมื่อวานนี้นะครับน้องศักดากับน้องฟิวนะครับได้นำเสนอรถยนต์ที่เป็นรถต้องบอกว่าเป็นกระบะทำเงินนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของตอนเดียว 4 wheel นะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปแล้ววันนี้ผมก็เลยมาเดินมาเจอแล้วก็สะดุดตาคันข้างหลังของผมนะครับเป็น Ford ที่ต้องบอกว่าเป็นกระบะเมืองไทยคือไม่กี่รุ่นนะครับที่ ให้มาทั้ง นวัตกรรมของเครื่องยนต์นะฮะแล้วก็ออปชั่นต่างๆแล้วก็ในรูปลักษณ์นะครับความหล่อของรถ Ford Ranger นะครับให้มาตั้งแต่รุ่นประมาณปี 2012-13 ที่ว่าเป็นตัว 2.2 เป็นตัวเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ 2.2 ตัวนั้นก็ 6 สปีดก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับด้านหลังของผมเป็น Wildtrak นะครับผมเขาเรียกว่าเป็น Ford Ranger Wildtrak 2.0 Turbo คู่นะครับ Bi-Turbo นะครับด้านข้างเขียนว่า Bi-Turbo ตัวนี้จะเป็นตัว Wildtrak 4 Wheel คือท็อปสุดแล้วนะครับผมค่าตัวเขาหลักเกินล้านแน่นอนนะครับคือเขาบอกว่าสวยงามแล้วก็คุ้มค่าที่สุดแล้วเดี๋ยวผมบอกราคาว่าตอนนี้ ผมบอกก่อนนะรถปี 2018 นะครับวิ่งแค่ 40,000 กิโลแล้วคันนี้ราคาถูกกว่ารถใหม่หายไปเกือบ เอา 400,000 กว่าแล้วกันนะครับเอาให้ดูก่อนแล้วกันนะครับว่าความหล่อเป็นยังไงบ้างให้ดูรอบคันดีกว่านะครับไปเดี๋ยวพาไปดูในเรื่องของ อะไรที่เปลี่ยนไปบ้างนะครับจริงๆอ่ะ โฉมนี้ก็หลายๆท่านคือ เขาเรียกว่าฮือฮาในตลาดเมืองไทยพอสมควรนะครับสำหรับการเปลี่ยน ไม่ว่าคือแค่โฉมหน้าอะไรพวกนี้เปลี่ยนเนี่ยผมก็ว่าโอเคแล้วทำไมไม่เช้งธรรมดาใช่ไหมครับแต่ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเปลี่ยนทั้งหัวใจเขาด้วยก็คือเครื่องยนต์เป็น 2.0 bi-turbo เทอร์โบคู่นะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับที่อยู่ใน Ford Raptor นะครับมาอยู่ใน Ford Ranger คันนี้นะครับผมสำหรับ ความหล่ออ่ะมาให้ดู <laughs> ดีกว่าอันนี้นะครับจริงๆของชุดตัวนี้เป็นชุดแต่งของทางเจ้าของเดิมนะครับที่เขาใส่มานะครับก็คือเป็นตัวโลโก้ฟอนต์ตัวคำว่า Ford Ranger Ford เฉยๆเนี่ยตัวใหญ่ๆอย่างนี้ในนี้ก็จะแอบฝัง LED ไว้ให้นะครับนี่ครับ3จุดเลยนะครับถ้าเปิดประตูฟิลเปิดประตูให้หน่อย นะครับลองเปิดประตูนะครับจะมีหลอด LED เล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับเป็นชุดแต่งของทาง Ford นะครับเห็นไหมฮะก็จะมี LED เล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับ Ford Ranger นะครับอย่างที่บอกเวลาเปิดประตูเนี่ยเขาก็จะมีไฟ Daytime Running Light ตรงนี้ ติดอยู่นะครับก็จะเป็น LED ทั้งชุดเลยนะครับ เนี่ยกระจังหน้าก็จะเปลี่ยนใหม่เป็นเขาเรียกว่าเป็นหน้าคางหมูแบบนี้นะครับคือตัวโฉมก่อนปี 2015 ที่ Minor Change ไปรอบหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะกระจังหน้าก็จะประมาณนี้เนาะนะครับอยู่ประมาณนี้แต่ ตัวนี้สำหรับ bi-turbo ก็ให้มาข้างล่างสุดเลยนะครับ ไม่ลืมที่จะให้ความปลอดภัยมาเยอะมากคันนี้เอาเริ่มต้นกันก่อนดีกว่าก็จะเป็นในเรื่องของ เซ็นเซอร์ถอยเซ็นเซอร์รอบคันถอยแล้วก็หน้าด้วยนะมีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับรวมกันนะ10 จุดเลยทีเดียวนะครับด้านหน้าก็ให้ไป4และหลัง6โอ้โหความปลอดภัยมาเต็มๆจริงๆครับสำหรับ Ford Ranger โฉมนี้นะครับผมนี่ตัวนี้ผมชอบอย่างหนึ่งนะเขาทำเป็นโคม เขาเรียกว่า เป็นตัวใหม่ที่ทำเป็นขอบดำแล้วตัวไฟตัดหมอกจะเป็น LED เต็มระบบแล้วแต่ก่อนยังเป็นหลอดไฮโดรเจนอยู่นะครับตัวนี้ก็เรียกว่าหล่อขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะครับ นะ ให้ดูความสวยความหล่อของเขานะครับอ่ะมาดูรอบคันกันดีกว่านะครับอย่างที่บอกก็คือสังเกตง่ายๆว่าคือตัวนี้นะครับ Ford Ranger ตัวนี้จะ มีตัวเทอร์โบนะ 2.0 เทอร์โบจะมีตัวเทอร์โบเดี่ยวแล้วก็เทอร์โบคู่ตัวนี้ bi-turbo ก็คือเทอร์โบคู่นะครับ213 แรงม้า ให้กำลังสุดยอดมากนะครับ500 นิวตัน 500 นิวตันเมตรคือสุดๆจริงๆครับสำหรับกำลังของคันนี้นะครับแต่ผมบอกอย่างหนึ่งนะบางคนถามผมว่าเอ๊ะ ตัว 2.0 เนี่ยทำเครื่องเล็กมาเนี่ยกำลังจะได้ไหมอย่างแรกอย่างที่2ก็คือว่ามันประหยัดน้ำมันจริงหรือเปล่าผมบอกนะ ไม่ได้ประหยัดกว่าตัว 3.2 เท่าไหร่เลยนะครับ ยังคงให้เขาเรียกว่าด้วย body เขามันใหญ่นะครับก็คืออัตราเร่งต่างๆคือประมาณ 10-11 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับถ้าวิ่งแบบหนักๆหน่อยนะแต่วิ่งยาวๆก็ได้ครับ 12-13 นะครับแต่ในเรื่องของความ ความอัตราเร่งต่างๆนะครับเพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวผมลืมบอกไปนะครับคือคำว่าเทอร์โบคู่คือในรอบต่ำเนี่ยเขาจะใช้เทอร์โบที่เป็นอีกตัวหนึ่งทำงานนะครับพอรอบสูงขึ้นไปประมาณ 1,500 รอบเขาจะใช้เทอร์โบอีกตัวหนึ่งทำงานก็คือเป็นเทอร์โบคู่เสร็จปุ๊บเวลาที่ความเร็วรอบสูงๆนะครับคืออัตราเร่งที่พอเหมาะแล้วเขาจะทำเทอร์โบให้ประสานงานกันที่แบบทำให้กำลังน่ะไม่ตกนะครับผมแล้วมัน smooth ขึ้นจริงๆนะครับเขาบอกว่า ขับดีมากแต่ผมเดี๋ยวผมพาลองขับ <laughs> วันหลังเดียววันนี้ไม่ได้เดี๋ยวให้ดูภายในกันดีกว่า ความหล่อนะครับความหล่อของ Wildtrak นะครับต้องบอกว่าทุก generation เลยนะสำหรับ Ford Wildtrak มีความพิเศษกว่ากระบะทั่วไปตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยนะครับตั้งแต่เขาเรียกว่ารุ่นเครื่อง 2.5 Duratorq รุ่นแรกๆเลยนะครับ Wildtrak เป็นอะไรที่หลายๆท่านคือใฝ่ฝันที่จะครอบครองเพราะว่ามันราคาคือด้วยความที่สมัยนั้นราคามันยังค่อนข้างสูงแต่พอมาถึงปัจจุบันนะครับก็ให้ option หรือว่า อุปกรณ์ต่างๆมาครบเลยทีเดียวนะครับ ก็สวัสดีสำหรับ 100 ท่านแล้วกันนะครับ100 ท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับ Ford Wildtrak Bi-Turbo เทอร์โบคู่คันนี้นะครับเป็นนวัตกรรมรถกระบะที่ต้องบอกว่าเปลี่ยนความคิดของคนที่ ชอบคือบางคนชอบรถกระบะก็จริงอยู่นะครับแต่ว่ายังอยากได้รถเก๋งอยู่นะครับคันนี้มาให้มาหมดเลยนะครับ ขอบพระคุณสำหรับ น้องศักดานะครับผมแล้วก็ ผู้จัดการโต้งนะครับผมที่ดูแลสาขาอำนาจเจริญ อยู่ณตอนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามให้ด้วยนะครับผม นี่ครับความพิเศษอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวผมไปฝั่งโน้นออยลองถ่ายให้ดูหน่อย สำหรับความพิเศษของ Ford ตัวนี้นะครับ ผมชอบอย่างหนึ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงนะเขาเปลี่ยนแต่ก่อนเป็น paddle shift เนาะที่เกียร์ที่ว่ามันจะปรับโยกเป็นบวกลบเขาเรียกว่าเป็นขับเป็น manual ได้ตัวนี้เขามาใส่ตรงนี้เลยนะ เขามาใส่อยู่ตรงคันเกียร์ของหัวเกียร์ตรงนี้นะครับปรับบวกลบตรงนี้ได้เลยนะครับโหเรียกได้ว่าขับคล่องขึ้นเยอะเลยนะครับครับใช้งานง่ายครับจับหัวเกียร์ กดปุ่มได้เลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกก็คือเป็น 4 wheel นะครับตัวนี้เป็น 4 wheel part time นะครับปรับเป็น 4 wheel ไฟฟ้าหมุนปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ให้ความละเอียดในรายละเอียดของเบาะต่างๆนะครับตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งผู้ขับขี่นะครับแต่ส่วนของผู้โดยสารยังเป็นแบบปรับ เป็นมือปรับอยู่นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็น Wildtrak นะฮะสังเกตไหมครับ Wildtrak ตัวนี้สวยงามทีเดียวความสปอร์ตของเขาก็คือ หนังดำแล้วก็มีลายแบบนี้แล้วสลับกับด้ายสีส้มนะฮะ เห็นไหมครับเดินด้ายสีส้มผมบอกว่า คือเขาทำได้ เนียบมากนะครับงานการเดินด้ายของบางรุ่นนะผมเห็นมันจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับอันนี้ไม่บอกรุ่นไหนนะครับเดี๋ยวให้ดูเล่ากันนะครับดูความสวยงามตัวนี้นะครับหน้าจอ เดี๋ยวผมสตาร์ทได้ไหม ต้องเหยียบเบรกโอเค ให้สตาร์ทก่อนนะครับนี่ฮะหน้าจอตัวนี้นะครับ Ford รองรับเป็นเมนูภาษาไทยสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยแล้วนะครับใครบอกพูดภาษาอังกฤษไม่ชัดหรือว่ามันไม่ทำตามนะครับตัวนี้รองรับภาษาไทยแล้วนะครับจะเป็นน้องสิริแหละครับที่เป็นคนควบคุมให้เรานะฮะน้องสิริคุยได้หมดนะครับผมแต่สอบถามว่ากินข้าวหรือยังอย่างนี้ไม่ต้องกินข้าวเขาบอกนะครับก็คือ นะดูหน้าจอสัมผัสของทาง Ford ครับผมกดเบาๆนะครับ เนี่ยแต่ตรงนี้อ๋อระบบช่วยเหลือฉุกเฉินในโทรศัพท์เชื่อมต่อในการทำงานอ๋อตอนนี้ปิดไปก่อนนะครับเขาบอกว่าให้เชื่อมต่อโทรศัพท์ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ก่อนนะครับ โอเคนะครับนี่ฮะระบบ การควบคุมต่างๆนะครับผมชอบอย่างหนึ่งนะผมชอบการเปลี่ยนสีไฟของเขานะอันนี้ผมชอบเล่นนะฮะอันนี้เห็นไหมครับไฟจะเลือกได้อยู่ทั้งหมดอยู่ประมาณ7สีนะครับผมตรงนี้จะเป็นสีแดงนะครับสีเขียวสีน้ำเงินคือตรงนี้ถามว่ามีลูกค้าถามผมว่าเอ๊ะมันเปลี่ยนสีตรงไหนนะครับเขาจะเปลี่ยนสีอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้ครับผมไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็คือสีออกน้ำเงินน้ำเงินนิดนึงนะครับเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นสีแดงอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับสีแดงสีฟ้าอย่างนี้นะครับสีส้มเนี่ยฮะ คือตรงนี้มันจะไม่ใช่แค่อยู่ตรงนี้นะครับตรงใต้เท้าเวลาคนขับนะครับฝั่งผู้โดยสารด้วยนะครับ เนี่ยให้มาหมดเลยนะครับ <laughs> อันนี้ลูกเล่นอันนี้ลูกเล่น <laughs> เพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆนะครับที่ใครที่ ดูในเรื่องของ Wildtrak คงจะรู้แล้วแหละนะครับแต่ผมอยากเล่นเฉยๆ <laughs> นะครับโอเคเดี๋ยวลดแอร์นิดนึงนะครับแล้วก็นะในเรื่องของความเรียบร้อยของห้องโดยสารอย่างที่บอกนะครับคันนี้เจ้าของเดิมทำงานการไฟฟ้านะครับ พี่เขามีรถหลายคันพี่เขามี MG คันหนึ่งแล้วก็มี Ford Wildtrak ตัวนี้เขาอยากเปลี่ยนออกนะครับเพราะว่าใช้ตัว MG คันนั้นน่ะเขาจะสะดวกกว่าเพราะว่าเขาเป็นเหมือนว่ารถเก๋งที่วิ่งในเมืองนะครับทีนี้เขาก็เลยเอาคันนี้มาให้เรานะครับมาปล่อยต่อก็ถือว่าเราได้รถที่ต้องบอกว่าเจ้าของเดิมนะทำงานไฟฟ้าเขาดูแลดีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของความสะอาดต่างๆที่เขาดูแลดีมากนะครับอันนี้แทบไม่ทำอะไรนะนี่เห็นไหมให้พรมเม็ดกระดุมมาด้วย <laughs> นะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับ book service นะครับ อยู่ครบเลยนะครับคู่มือการใช้งานของทาง Ford ยังอยู่ครบนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเจ้าของเดิมดูแลและก็เก็บรักษา อุปกรณ์ต่างๆได้ดีมากๆนะครับผมลืมบอกความปลอดภัยคันนี้ไปมีแอร์แบ็กอยู่6จุดนะตรงนี้นะครับตรงคานนะครับ คู่หน้าใต้หัวเข่าเยอะแยะมากมายนะครับจริงๆไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้นะครับแอร์แบ็กนะครับ โอเคนะนี่นะครับไปดูด้านหลังดีกว่าครับ นี่นะครับด้านหลังผมชอบอีกอย่างนี่เห็นไหมครับตรงช่องนี้ ช่องเสียบนี่ช่องเสียบไฟนะครับ อะไรฮะ เดี๋ยวดูผมยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยเนี่ย <laughs> ผมยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยเดี๋ยวผมถืออ่านไปด้วยดีกว่า นะครับเผื่อว่ามีแฟนเพจที่สอบถามเข้ามาระหว่างที่ไลฟ์สดอยู่นะครับจะได้ตอบทันท่วงทีเลยนะครับพอดีว่า เดี๋ยวนะผมลืมแชร์ไปด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวนะผมแชร์กันนะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับโอ้โหขอบคุณ140ท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผม ฝากแชร์ฝากไลค์ไปให้มันถึง200นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ราคาพิเศษอีกนะ <laughs> นะครับโอเคเดี๋ยวดูในเรื่องของตรงนี้อย่างที่บอกครับเสียบไฟบ้านได้นะครับเสียบไฟบ้านได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอย่างที่บอกครับเป็น230 โวลต์ก็คือไฟบ้านเรา220 โวลต์แหละครับแต่ว่ากำลังวัตต์หรือว่ากำลังไฟเขาไม่ใช่ว่าเอามาเสียบอย่างเงี้ยเสียบรีดผ้าได้ไม่ใช่นะครับ <laughs> ฟิวตัดเลยนะครับผมก็คือสามารถเปิดพัดลมเสียบโน้ตบุ๊กชาร์จนู่นชาร์จนี่ที่กำลังไฟน้อยๆได้นะครับเพราะว่าเขาให้แค่150 วัตต์ก็ไฟแบตเตอรี่ครับมันก็ต้องให้ได้ประมาณนี้แหละนะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเสียบชาร์จหัวชาร์จที่มันเป็นช่องจุดบุหรี่เนาะนี่ก็ให้มาด้วยด้านหลังนะครับก็คือถ้าลืมเอาตัวนี้มามีหัวชาร์จธรรมดาก็เสียบนี่ได้เลยนะครับนี่ให้ความสะดวกมาตรงนี้ให้ด้วยนะครับ นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับมี นิสสัน Black Edition ไหมครับโอ้ Black Edition นี้ยังไม่มีเลยนะครับพี่คนเห็ดนะ <laughs> ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ ฝากทีมงานช่วยตอบให้ด้วยนะครับผม นะครับก็สวัสดีพี่หลิวนะครับแล้วก็หลายๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับสงสัยข้อมูลด้านไหนถามเข้ามาได้เลยเดี๋ยวผมแนะนำตามระยะเวลาที่กำหนดแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูรอบคันกันดีกว่าความพิเศษอีกอย่างของ Wildtrak นะครับเห็น roll bar ด้านหลังไหมครับ ตัวนี้ roll bar ตรงนี้จากโรงงานนะครับ จากโรงงานซึ่งต้องบอกว่าคือถ้าเป็นกระบะทั่วไปที่ ซื้อมาใส่เนาะมันจะไม่มีหนึ่งไม่มีไฟ ดวงที่3นะครับแล้วก็ไม่มีไฟส่องกระบะท้าย Ford Ranger ให้ไฟส่องกระบะท้ายเดี๋ยวผมเปิดให้ มาด้วยนี่นะครับเห็นไหมฮะ โอเคครับมีไฟสองข้างนะครับสีขาวสว่างมากทีเดียวนะครับตอนกลางคืนสามารถที่จะขนของขึ้นลงได้สะดวกทีเดียวนะครับเพราะว่าเราสามารถมองเห็นได้ง่ายนะครับแล้วอยากให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับออยให้ดูสังเกต กระบะท้ายของคันนี้นะครับผม สังเกตว่าไม่มีรอยเลยนะครับใหม่มากๆนั่นหมายถึงว่าเจ้าของเดิมไม่ได้บรรทุกอะไรหนักเลยนะครับไม่ได้ขนของที่มันจะไปขูดขีดกระบะท้ายเลยนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นรายละเอียดอย่างหนึ่งที่เจ้าของเดิมดูแลมาดีซึ่งบางคันนะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังเมา <laughs> กล้องหลุดมือนะครับก็อย่างที่บอกว่าเขาดูแลมาดีนะครับก็คือหลายๆคันถ้ามันขนหนักอ่ะมันจะดูแลยากมากนะครับตรงนี้เพราะว่ามันตรงนี้เป็น ป้องกันเนาะ ซับแรงกระแทกนะครับแล้วก็ตรงนู้นเห็นไหมครับ มีไฟนะครับมีปลั๊กไฟให้ด้วยนะครับผม12 โวลต์นะครับตรงนั้นเสียบชาร์จแบตชาร์จอะไรได้เหมือนกันนะครับต่อพ่วง อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นทุกวันนี้มีอุปกรณ์พ่วงไฟ นอกตัวรถเวลาเราไปแคมปิ้งหรือไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมี พี่ รัชพลนะครับพี่รัชพลบอกว่ารถปีอะไรนะครับคันนี้รถปี 2018 ครับจดกันยาปี 2561 นะครับผมนะครับให้ดูด้านหลังครับผมพี่รัชพลนะฮะ รถคันนี้ปี 2018 เลยนะครับพี่ สวยมากๆนะครับผม แอดมินเราตอบราคาไปแล้วนะครับจริงๆว่าผมจะอุบไปสุดท้าย แต่ไม่เป็นไรฮะก็ คือแฟนเพจอยากทราบราคาก็เดี๋ยวแจ้งราคาได้เลยนะครับ ให้ดูนะครับความเรียบร้อยของ เห็นไหมครับหัวน็อตทุกอย่างยังแต้มสีอยู่นะครับจุดต่างๆเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งของ Ford นะให้ตัวนี้เป็นสลิงมาแล้วนะครับเป็นสลิงดึงนะครับแล้วตัวนี้เบามากนะครับตัวนี้เขาเป็นระบบช่วยตัวเป็นระบบผ่อนแรงนะครับกระบะท้ายนะครับปิดนิดเดียวก็สามารถที่จะอันนี้ได้แล้วนะครับสามารถที่จะอยู่ได้แล้วเอานี้ออกซะ โอเค นะครับแล้วก็นะครับตัวรุ่นก่อนนะครับถ้าเป็น Wildtrak จะไม่มีตัวล็อก กุญแจตรงนี้นะแต่ตรงนี้ทาง Ford ให้มาสำหรับโฉมนี้นะครับให้ความเขาเรียกว่าให้มาเผื่อว่าเราล็อกไม่ให้ คนเปิดได้อะไรประมาณนี้ครับตัวนี้ล็อกได้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับโลโก้ตรงนี้จะมีกล้องฝังอยู่ข้างใน <laughs> แอบเห็นกล้องนิดนึงนะครับกล้องฝังอยู่ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับก็คือจะไม่ให้แบบว่าเป็นจุดที่แบบ built-in ออกมาโผล่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับซ่อนไว้ตรงโลโก้เลยทีเดียวนะครับ ให้ดูด้านหลังนะครับ อย่างที่บอกครับเห็นไหมครับด้านหลังจะเป็นเซ็นเซอร์อยู่ทั้งหมด6จุดนะครับด้านหน้า4จุดรวมเป็น10จุดนี่ให้ความปลอดภัย ในส่วนของการเซ็นเซอร์ถอยมาให้ด้วยนะครับ เจ้าของเดิมก็ไปใส่โครมเขาเรียกว่าครอบไฟท้ายตรงนี้มานะครับเป็นของ Ranger เลยนะครับสี ดำเขาเรียกว่า ดำเขาเรียกอะไรนะดำด้านดำด้านดำทำไมหลงวะแค่นี้หลง นะครับตกแต่งมาเพิ่มนะครับนี่ครับครอบฝาถังนะครับเบ้ามือเปิดตรงนี้นะครับให้มาก็ลงว่าขาวกับดำตัดกันอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ชอบอีกอย่างนึงก็คือด้านบนของทาง Ford นะครับบางรุ่นก็จะทำแบบชิดมาเลยนะครับแต่ตัวนี้เขาจะทำเป็นช่องมาเพื่อที่จะยึด rack หลังคาหรือว่า อุปกรณ์ติดตั้งต่างๆไม่ว่าจะเป็น rack ที่ปั่นจักรยานอะไรเงี้ยจะใส่ด้านบนได้เลยนะครับ สวยงามครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องยนต์กันดีกว่าอย่างที่บอกก็คือตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ไบโอนะครับเทอร์โบคู่ 213 แรงม้านะครับ มีอะไรที่บางคนถามว่า 2.0 เนี่ยเครื่องยนต์เล็กลงแล้วแบบว่าบล็อกเครื่องมันจะเล็กลงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูผมว่าไม่เล็กเลยนะครับแล้วก็รุ่นนี้ให้โช้คมาด้วยนะครับเป็นโช้คนะครับเห็นไหมครับเบามาก <laughs> โช้คค้ำฝากระโปรงนะครับเป็นโช้คที่จากโรงงานเลยทีเดียวนะครับให้ดูความเดิมก่อนให้ดูความเดิมก่อน หัวน็อตเห็นไหมครับไม่เคยขยับไม่เคยขันเลยนะครับนี่ฮะเห็นทุกคนถามว่าเอ๊ะทำไมรถปีใหม่ๆ 2018 อย่างเงี้ยรถปีกว่าๆทำไมลูกค้าได้ขายมีอุบัติเหตุหรือว่ามีอะไรที่ไม่สมบูรณ์หรือเปล่านะครับให้ดูนะครับความเรียบร้อยอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะครับลูกค้าทำงานไฟฟ้าเขามีรถหลายคันไม่จำเป็นต้องใช้รถกระบะ4ประตูก็เลยใช้รถเก๋งอย่างเดียวนะครับก็เลยนำมาขายให้เรานะครับเพื่อที่เราจะได้นำไปส่งมอบต่อให้กับลูกค้าคนพิเศษอย่าง ท่านๆแล้วกันนะครับผมนะฮะให้มาดูความละเอียดนะครับนี่ครับหัวน็อตไม่เคยแกะนะครับ เขาเรียกว่าปิ้นต่างๆนะครับปิ้นล็อกต่างๆยังอยู่ในสภาพเดิมสมบูรณ์สติกเกอร์นะครับเม็ดอาร์คต่างๆสมบูรณ์มากๆนะครับอ้าวให้ดูห้องเครื่องครับออยทีนี้ ที่ถามว่าบล็อกเครื่องนะครับที่เป็น 2,000 เป็นเครื่องยนต์แค่ 2,000 นะครับซีซีเล็กไหมนะครับท่านผู้ชมดูนะครับเต็มห้องเครื่องนะไม่มีที่ว่างเลยครับไม่มีที่ว่างเลยแน่นมากทีเดียวแล้วก็นะครับสำหรับ Ford Ranger รุ่นนี้นะครับเขาเปลี่ยนฝาครอบเครื่องใหม่นะครับเป็นโฟม คือเป็นโฟมนะฮะตัวนี้ไม่ใช่พลาสติกนะครับผมเป็นโฟมเพื่อที่จะ ลดเสียงนะครับไม่ให้ มีเสียงดังหรือว่าทนความร้อนได้ดีขึ้นนะครับนี่ครับตรงนี้เป็นโฟมนะครับโฟมแข็งๆ ซึ่งก็ดีมากครับในห้องโดยสารจะเสียงเงียบมากนะครับตัวนี้มีระบบป้องกันเสียงรบกวนด้วย noise protection อะไรสักอย่างนะครับแต่ว่าทำได้ดีมากๆผมลองทดสอบขับแล้วทำได้ดีมากนะครับผ้าหลังคาสังเกตไหมครับก็จะเป็นรอยบุ๋มเคยเห็นที่อยู่ในห้องซ้อมดนตรีไหมครับที่ว่าเวลาที่เราเข้าไปในห้องซ้อมดนตรีจะมีแผงข้างเขาจะเหมือนรังไข่เพื่อที่ซับเสียงตัวนี้เหมือนกันเห็นไหมครับ Ford ให้รายละเอียดแม้กระทั่ง ตัวซับเสียงด้านในห้องโดยสารมาให้ ก็เรียกได้ว่าให้รายละเอียดมาค่อนข้างครบเลยทีเดียวนะครับ นะฮะ สวยงามแล้วก็เดิมสุดๆนะครับสำหรับคันนี้ บอกก่อนนะครับ รถใหม่คันนี้นะครับ 1,265,000 บาท หมายถึงว่า ล้านเกือบล้านสามแล้วกันนะครับ เปิดตัวใหม่ๆฮือฮามาก เครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับ Ford Raptor เลยทีเดียวนะครับรถ Raptor นะ1.7 ล้าน <laughs> ตัวนี้ก็ล้านเกือบล้านสามก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับ วันนี้นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ขอขายในราคาพิเศษจริงๆนะครับแอดมินตอบไปแล้วแหละ แต่ผมอยากบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> คันนี้นะครับ Ford Bi-Turbo นะครับผม 2.0 4 wheel ด้วยนะครับ คันนี้นะครับปี 2018 เลขไมล์อยู่ที่ 40,000 กิโลนะครับ ขอขายคันนี้จริงๆ หน้าร้านนะผมมีใบราคานะครับ 899,000 บาท 899,000 บาท แต่วันนี้นะครับเป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษ อย่างที่บอก 859,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินสักบาทก็ยังออกรถได้นะครับผม หาอะไรฮะ บอกว่าใบราคาอยู่นู่นวางอยู่ข้างหลัง วางอยู่ข้างหลังนะครับ ก็อย่างที่บอก ราคาพิเศษนะครับ 859,000 บาทสำหรับใครที่สนใจนะครับ Ford Ranger Wildtrak คันนี้นะครับนี่ฮะให้สังเกตให้เห็นนะครับ Ford Ranger Wildtrak นะครับ 899,000 บาท จดปี 2018 นะครับผมก็คือเดือนกันยาอย่างที่บอกนะครับผมสวยงามทีเดียวนะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์อยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องค่างวดมาดูในเรื่องของดอกเบี้ย แล้วก็ คุณสมบัติของลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ ช่วงนี้อย่างที่บอกมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ จริงๆอ่ะมันเลยเดือนเขาเรียกว่าอะไรเดือนวันวาเลนไทน์มาแล้ว แต่เราก็ให้นะครับ <laughs> เราก็ยังให้อยู่
ช่วงเดือนแห่งความรักครับ
อ๋อเป็นช่วงเดือนนี้เลยนะครับ ผมยังให้อยู่นะครับสำหรับ ลูกค้าที่ออกรถในเดือนนี้นะครับฟรีดอกเบี้ยช่วยจ่ายดอกเบี้ยดีกว่านะครับ 12 เดือนนะครับ แล้วก็ มีในเรื่องของรับประกันเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์กับเกียร์อีก 2 ปีนะครับ ผมให้ 2 ปีเลยนะ แล้วก็พิเศษดอกเบี้ยนะครับคันนี้ได้นะ เพราะว่าเป็น 4 ประตูนะครับ ให้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.69 นะครับ 2.69%ต่อปีสำหรับใครที่สนใจนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Ford Ranger คันนี้นะครับ ผมสวยจริงๆนะครับ New Ranger ก็ว่าได้นะครับ ผมว่าหล่อนะ
ขอดู ข้างใน
เพิ่งมาขอดูข้างในนะครับ ผมคุณชุติมานะครับ ผมลืมพาดูเลขไมล์ <laughs> เนี่ยโอเค เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเอาไปดูภายในใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมพาดูคุณชุติมาดูอีกรอบนึงนะครับ วันนี้เราไลฟ์คันเดียวนะครับ อาจจะ เดินวนไปวนมานิดนึงนะครับเพราะว่าทุกวันเราจะไลฟ์หลายๆคันแล้วก็จะดูรายละเอียดของแต่ละคันละคันไป วันนี้ผมให้ดูรายละเอียดเต็มๆของคันนี้เลยก็ได้นะครับฮะสังเกตว่าเลขไมล์นะครับอยู่ตรงนี้อ๋อยังไม่ขึ้นใช่ไหมฮะขึ้นยังโอเค มันจะอยู่แบบนิดนึง 44,000 กิโลคันนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ ซูมได้ไหม 44,000 กิโล โอ้อาจจะไม่เห็นเท่าไหร่เพราะว่า <laughs> ค่อนข้างมืด เอาดับแล้วใช่ไหมอ่ะโอเคเดี๋ยวบอกไว้ก่อนเลยว่าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 44,000 กิโลนะครับผมให้ดูภายในนะครับความสวยงามอย่างที่บอกครับสปอร์ตสุดๆให้มา ทุกรายละเอียดของตัวรถเนี่ยเขาเรียกว่า มีกลิ่นอายของความเป็นยุโรปมากๆเลยนะครับก็เป็นรถยุโรปแล้วครับ <laughs> จะพูดทำไม นะครับ ให้ดูนะครับ เบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะครับ นี่ฮะและออปชันของทาง Ford นะครับนี่ผมชอบ ในเรื่องของการออกแบบพวงมาลัยฮะเขาให้คือการควบคุมมาทุกอย่างเลยนะครับ Cruise Control ต่างๆเนี่ย คือใช้ง่ายแล้วก็ multifunction ต่างๆว่ามันเป็นฟังก์ชันรับโทรศัพท์วางสายอะไรคุยโทรศัพท์ได้จากตรงนี้เลยนะฮะ แล้วยังแอบเดินได้สีส้มนะด้านในสวยเลยนะครับ นี่แหละครับใครที่หาอยู่นะครับสำหรับ Ford Wildtrak ใครที่หาตัวที่ครบๆอยู่นะครับฟังก์ชันออปชันหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของเครื่องยนต์ที่ต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ก็ต้องบอกงี้นะครับคันนี้เลยนะครับผมฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับผม สำหรับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้มาแนะนำรถยนต์สวยๆ Ford Wildtrak Bi-Turbo นะครับออโต้ 4 Wheel คันนี้นะครับ รถใหม่ 1,265,000 บาท วันนี้เราขายในราคาพิเศษนะครับ ราคาต้องบอกว่าพิเศษจริงเพราะว่ามันจัดได้เกินแน่นอน ใครที่บอกว่าไม่มีเงินดาวน์แล้วมาลองเซ็นดูนะครับคันนี้ได้แน่นอนนะครับ 859,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วอย่างที่บอกครับเรารู้ในเรื่องของประวัติของเจ้าของรถเดิมดีมากแล้วรายละเอียดต่างๆนะครับความเดิมของรถอุบัติเหตุไม่มีแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะครับคันนี้นะครับ โอเคนะครับ เราไลฟ์มาก็เกือบชั่วโมงพอดี <laughs> ไม่ใช่เกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว นะครับเราจะไลฟ์อยู่พยายามให้มันอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อที่ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามในคันต่อไปเนี่ยผมอยากไลฟ์คันหนึ่งนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้เอารถออกมารถยังทำความสะอาดอยู่นะครับสำหรับ Isuzu D-Max นะครับผม V-Cross เดี๋ยวผมพาไปดูคันนั้นถูกมากใครที่หาอยู่ความคุ้มค่าครบมากๆเลยครับคันนั้นแต่งออฟโรดด้วยแม็กหยดน้ำด้วยสวยด้วยยางปี 19 เลยคันนั้นนะครับโอเคนะครับฝากไว้ด้วย ฝากติดตามนะครับสำหรับใครที่สนใจรถในช่วงนี้นะครับผมเราพร้อมทำการทั้งหมดอยู่ที่ 5 สาขาเรียบร้อยแล้วนะครับผม มงคลคาร์เซ็นเตอร์มี 5 สาขานะครับที่พร้อมให้บริการทุกๆท่านแล้วนะครับสำนักงานใหญ่อยู่ที่อุบลราชธานีนะครับทางไปอำนาจเจริญนะครับเขาเรียกว่าเป็นตำบลขามใหญ่แล้วกันนะครับทางไปอำนาจเจริญนะครับแล้วก็มีสาขาที่2นะครับอยู่ที่อำนาจเจริญนะครับอยู่ทางไปยโสธรก็คือไปถึงแยกอำนาจแยกเขาเรียกว่าหอนาฬิกาแล้วกันนะครับเมืองอำนาจเจริญเลี้ยวซ้ายไปทางยโสธรนะครับผมอยู่ขวามือนะครับผมแล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ตะการพืชผลนะครับผมตรงนั้นก็อยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันปตท.ใหญ่ที่สุดของตะการแล้วนะครับผมอยู่เยื้องๆเลยไม่ใช่เยื้องๆตรงข้ามเลยนะครับแล้วก็สาขาอีกสาขาหนึ่งที่เพิ่งเปิดไปเมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วสาขาเดชอุดมนะครับทางก่อนที่จะถึงคูบูต้า เดชอุดมนะครับอยู่ขวามือนะครับถ้าไปจากอุบลเนาะแล้วก็สาขาน้องใหม่ล่าสุดอยู่ที่รังสิตนะครับผมก็สนใจหรือว่าอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถที่จะเลือกชมรถของเราได้ทุกๆสาขานะครับเบื้องต้นเราสามารถที่จะเข้าไปติดตามในช่องทางไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจนะครับรถมือ2มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับแล้วก็ช่องทาง YouTube Channel นะครับหรือคลังรถทั้งหมดอยู่ที่ www.mongkolcarcenter.com นะครับเข้าไปเลือกตรงนั้นได้อยากชมคันนี้นะครับอยู่ที่สาขาไหนหรือว่าสนใจคันไหนสอบถามเข้าไปได้นะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์มีทุกรถจบทุกเงื่อนไขนะครับสำหรับช่วงเดือนแห่งความรักอย่างที่บอกนะครับโปรโมชั่นพิเศษอย่าลืมแนะนำกันต่อด้วยนะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับผมมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะ ถ้ามี สอบถามเพิ่มเติมก็ยังไงฝากทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วเนาะฝากไว้สำหรับ Ford Wildtrak คันนี้นะครับผม Bi-Turbo เทอร์โบคู่ ปี 2018 นะครับไมล์ 40,000 กิโลคันนี้นะครับ ไปแล้วแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับผม